สวัสดีค่ะ วันนี้ครูสังคมน่ารักพามาติวเข้มทวีปออสเตรเลียและโอเชียเนียค่ะ ข้อที่หนึ่ง ทำเลที่ตั้งและขนาดของทวีปออสเตรเลียและโอเชียเนียเป็นอย่างไร ตอบ เป็นทวีปที่มีขนาดเล็กที่สุดค่ะ ทวีปที่มีขนาดใหญ่ที่สุดก็คือทวีปเอเชียค่ะ รองลงมาคือแอฟริกา อเมริกาเหนือ อเมริกาใต้ ทวีปแอนตาร์กติกา ทวีปยุโรป และสุดท้ายก็คือออสเตรเลียและโอเชียเนียค่ะ ทวีปออสเตรเลียเป็นทวีปที่รวมแผ่นดินใหญ่ของประเทศออสเตรเลีย นิวกินี แทสมาเนีย และเกาะต่างๆที่อยู่บนไหล่ทวีปเดียวกันค่ะ สำหรับประเทศนิวซีแลนด์นั้นไม่ได้อยู่บนไหล่ทวีปเดียวกันค่ะ แต่เป็นส่วนหนึ่งของภูมิภาคที่ใหญ่กว่า ที่เรียกว่าออสตราเลเซียค่ะ ออสตราเลเซียนั้นหมายถึงชื่อที่ใช้เรียกภูมิภาคโอเชียเนียนั่นเองค่ะ ข้อที่สอง ชนเผ่าพื้นเมืองของออสเตรเลียเรียกว่าอะไร ตอบ ชนเผ่าอะบอริจินีค่ะ อะบอริจินีเป็นชนเผ่าพื้นเมืองที่อาศัยอยู่ในทวีปออสเตรเลียมากว่า สี่หมื่น ปีค่ะ พวกเขามีวัฒนธรรมที่ดีงามและซับซ้อน มีศิลปะสูง มีการพัฒนาทางปรัชญาและศาสนา อาศัยอยู่รวมกันอย่างสันติสุขค่ะ ข้อที่สาม ชนพื้นเมืองของชาวนิวซีแลนด์คือข้อใด ตอบ ชนเผ่าเมารีค่ะ เมารีเป็นชนเผ่าที่มีเชื้อสายโพลินีเซีย เป็นชนพื้นเมืองดั้งเดิมที่อาศัยอยู่บนหมู่เกาะนิวซีแลนด์ ก่อนที่ชนผิวขาวจะเข้ามาครอบครองค่ะ ชนเผ่าเมารีนั้นมีอารยธรรมเป็นของตัวเอง มีจิตใจกล้าหาญ มีความเป็นนักรบโดยชาติพันธุ์ และยึดมั่นในขนบธรรมเนียมประเพณีดั้งเดิมค่ะ ข้อที่สี่ ลักษณะภูมิประเทศแบบใด ครอบคลุมพื้นที่ประมาณครึ่งหนึ่งของประเทศออสเตรเลีย ตอบ เป็นที่ราบสูงและทะเลทรายค่ะ ข้อที่ห้า Great Barrier Reef คืออะไร ตอบ คือแนวปะการังขนาดใหญ่ที่สุดในโลก Great Barrier Reef เป็นพืชหินปะการังที่ยาวที่สุดในโลก ยาวกว่า สองพัน กิโลเมตร อยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศออสเตรเลียค่ะ ข้อที่หก ทำไมบริเวณด้านตะวันตกและตอนกลางของประเทศออสเตรเลียจึงมีความแห้งแล้ง ตอบ เพราะมีพื้นที่ทะเลทรายที่กว้างใหญ่ค่ะ ข้อที่เจ็ด โอเชียเนียหมายถึงอะไร โอเชียเนียเป็นภูมิภาคที่ประกอบด้วยดินแดนของเกาะต่างๆในมหาสมุทรแปซิฟิกค่ะ ซึ่งรวมถึงออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ และหมู่เกาะต่างๆในมหาสมุทรแปซิฟิกนั่นเองค่ะ ข้อที่แปด ปัจจัยสำคัญที่ทำให้มีการเลี้ยงแกะมากในประเทศนิวซีแลนด์คืออะไร ตอบ นั่นเป็นเพราะว่าที่นิวซีแลนด์นั้นมีทุ่งหญ้าที่อุดมสมบูรณ์ค่ะ ข้อที่เก้า สัตว์ป่าที่เป็นสัญลักษณ์ของประเทศนิวซีแลนด์คืออะไร คำตอบคือนกกีวีค่ะ ข้อที่สิบ แม่น้ำสายสำคัญของประเทศออสเตรเลียคือแม่น้ำใด ตอบ แม่น้ำเมอรี่ดาร์ลิงค่ะ แม่น้ำดาร์ลิงเป็นแม่น้ำที่มีความยาวเป็นอันดับสามของประเทศออสเตรเลีย มีความยาวถึง หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลเมตร โดยนับจากต้นแม่น้ำทางเหนือของรัฐนิวเซาท์เวลส์จนบรรจบกับแม่น้ำเมอรี่ที่เมืองเวนเวิร์ดในรัฐนิวเซาท์เวลส์ หากรวมทั้งระบบแล้วมีความยาวถึง สองพันแปดร้อยสี่สิบสี่ กิโลเมตร ถือเป็นระบบแม่น้ำที่ยาวที่สุดของออสเตรเลียค่ะ หากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับช่องครูสังคมน่ารักค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ